บ้านไหนที่คุณผู้ชายดูจะทำการบ้านน้อยเกินไปจากค่าเฉลี่ย 5 สิ่งแรกที่เราบอกไปแล้วนะครับว่าจะเป็นตัวกระตุ้นคุณผู้ชายได้ดี มีอีก 5 สิ่งที่เวลาอยู่บนเตียงแล้วเนี่ยจะกระตุ้นคุณผู้ชายให้มีความรู้สึกหรือว่าอยากมีกิจกรรมทางเพศมากขึ้นนะครับ 1. เขาบอกว่าคุณผู้หญิงเนี่ยต้องใช้มือให้มากขึ้น นี้ไม่ใช่ว่าแค่สัมผัสตรงจุดซ่อนเร้นแค่นั้น อาจจะในทุกๆส่วนครับ เป็นการ กอด เป็นการสัมผัสต่างๆ โดยคุณผู้หญิงใช้มือมากขึ้น 2. ใช้ปากมากขึ้น อันนี้ก็เช่นกัน ไม่ใช่เป็นแค่ออรัลเท่านั้นนะครับ ยังรวมไปถึงการหอมกัน การจูบกันด้วย ซึ่งจะทำให้บรรยากาศบนเตียง หรือกิจกรรมนั้นดู smooth มากขึ้น หรือว่ามีความสุขมากขึ้น เขาบอกว่าคุณผู้ชายเนี่ยชอบให้ได้ยินเสียง ส่งเสียงออกมาหน่อย ให้มีเสียง มีการตอบสนองนะครับ ไม่ดูนิ่งจนเกินไป อันที่ 4 ครับ ให้รางวัลหรือว่าให้คำชมเชย สร้างความมั่นอกมั่นใจครับ ทำให้รู้สึกว่า สิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ถูกทางแล้วดีแล้ว ก็ได้รับคำชื่นชมไป เรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้น ในระหว่างมีกิจกรรมอาจจะไม่ได้พูดคุยกันในระหว่างนั้นนะครับ แต่คืออาจจะพูดคุยกันมาก่อนแล้วว่าชอบแบบไหนทำยังไงดี แล้วเมื่อถูกอกถูกใจก็มีคำชมเชยให้ครับ Position หรือตำแหน่งในการมีกิจกรรมนี่ก็มีส่วนนะครับ เขาบอกว่าคุณผู้ชายอยากเห็น ลีลา อยากเห็นใบหน้า อยากเห็นอารมณ์นะครับ เป็นตัวกระตุ้นบนเตียงได้เลยทีเดียว มีใครเห็นนอกเหนือจากนี้ลองแชร์มานะครับ